Happy Birthday ซอปิ่มนะครับ จาก Tran Distribution ขอให้เอา Kleenex ไปขายเยอะๆนะครับ อันนี้ผมอ่านตามทุกประการที่เขียนมาเลยนะครับ ซอปิ่มอยู่ไหนครับซอปิ่ม ซอปิ่มอ๋อ อย่าเรียกว่าซอเลยครับอย่างนี้นะครับ เอาไงดีเอา คีเอครับ ฮะ ในขณะที่ผมร้องเพลงแต่ทีมงานจะเตรียมเค้กไว้ใช่ไหมครับ หรือว่าเราแค่ Happy Birthday กันเฉยๆไม่มีเหรอ ดูเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซอปิ่มไม่เอา Kleenex ไปขายนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ขอให้ซอปิ่ม ยิ้มได้ทั้งปี มี Kleenex เป็น เป็นอะไรเดีย เป็นสรณะแห่งร้านค้า ขอให้ซอปิ่ม มีแต่เงินพรั่งพรู ขอบคุณมากครับซอ อ่าไม่มีเค้กจริงด้วยครับ ตายละตายละ